สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ rezegonz นะครับ ที วี วันนี้เราก็จะมารีวิวเซิร์ฟ TR-TwoPiece กันเลย อ่ะ เริ่มมาเขาจะแจก ที อาร์ ให้หนึ่งล้าน แล้วก็ cash ไม่มีจำกัดนะครับ ซึ่งเราสามารถไปซื้อได้ ของก็มีเยอะแยะครับ อ่า มาดูตัว มีอาเบล ยูกิ พารามากิ ฮารุ คุโระกายรับ รับสองหงอคง แล้วก็เบล่า โชอน ชิโฮนะครับ มีพร้อมทุกอย่างนะครับ อ่า มีของที่เซิร์ฟแท้ไม่มีด้วย สัตว์เลี้ยง เยอะมากครับ อ่า ไปที่ผสมมาเลย เราสามารถผสมได้ฟรีๆเลย พวกอันที่ไม่ใช่ของที่ต้องไปซื้อใน web shop พวกนี้ต้องไปซื้อใน web shop นะ หรือว่าสุ่มเอาเลย ซื้อจาก web shop สามารถเราได้หมดเลยพวกนี้ อ่า สามารถอัปเกรดได้ด้วย แล้วแต่เราจะอัปเกรดนะ อาริน อารินก็มีทุกอย่าง โอเค ซึ่งใน web shop เนี่ยจะมีหลายอย่างมาก ใน web shop จะมีสิ่งที่ในเกมซื้อไม่ได้ หรือใน shop ในเกมไม่มีนะครับ อย่างเช่นอันนี้ แล้วก็พวกนี้ ทอส หรือทอสอทอสอ นี้ ที่ผมสอนใส่เซตเกตไปก็ต้องไปซื้อที่ web shop นะ โอเค เซิร์ฟนี้มัน มันก็ดีตรง มีออนไลน์แลก point สมมุติเรา อืม สมมุติเราแบบอยากได้ point อย่างเงี้ย เราก็สามารถ สามารถไปแบบยืนอยู่นิ่งๆในในเกมเนี้ยเขาจะนับเวลาในเกมนะซึ่งหนึ่งชั่วโมงเท่ากับสิบ point แล้วเราก็ไปสามารถซื้อของใน web shop ได้ อ่า สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ อ่า ดีไปเลยเซิร์ฟนี้ก็ถือว่าคนเยอะเลยทีเดียวนะ ถือเป็นเซิร์ฟอันดับแรกๆของเซิร์ฟเถื่อนเลย อ่า มาเล่นกันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ